ออกมาก่อน
ตำรวจเอกพงยศสุธรรมเพ็งรองผู้การตำรวจภูธรจังหวัดสตูลครับ กับผมร้อยตำรวจเอกวีระจาลอรองสารวัตรฝ่ายบริการตำรวจภูธรจังหวัดสตูลปฏิบัติหน้าที่นายร้อยตำรวจเวรประจำวันนี้ รับหน้าที่ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาของวันที่ สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงเวลา
พักผ่อน ไดรี่ สีดำ ทางกระทรวงพมเขาเขาได้กำหนดเอาไว้นะครับ มันก็ต้องดูหลักฐานอะไรเพิ่มเติมอีกหลายอย่างเช่นตั้งแต่ จุด ที่เรือที่ประสบ อุบัติเหตุ รวมทั้งผู้ต้องหาที่ น่าจะเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดเรื่องนี้อีกหกรายด้วยกันซึ่งแยกเป็น พม่าห้าแล้วก็คนไทยหนึ่ง
เป็นขบวนการใหญ่เลยนะครับ
มันจะเป็น ใหญ่หรือไม่ใหญ่เนี่ยเราก็ยังไม่สามารถที่จะสรุปได้ในทันในเวลานี้นะครับ แต่ดูจาก ข้อมูลจากทางที่ท่านผู้การได้ ทำการ สอบสวนในเบื้องต้นนะครับ ก็น่าจะเป็นรูปขบวนการ
ในการจับกุมนี้เราแจ้งพรบต่างด้าว
ไม่ครับคือเราแจ้งเฉพาะผู้นำพา ที่เป็น
คนไทย
คนไทยหนึ่งคนกับ พม่าห้าคนว่าเป็น ผู้นำพา คนต่างด้าว ส่วนใน ต่างด้าวที่เป็นชาวโรฮิงญาเนี่ยอยู่ในระหว่างที่จะคัดกรองก่อนว่าว่าเป็นชาวโรฮิงญา ทั้งหมดหรือไม่ เพราะว่าพบว่าบางส่วนก็ยังมีเป็นพม่ากับพม่าด้วย นะฮะแล้วก็ชาวโรฮิงญาเนี่ยก็จะมี ภาษาท้องถิ่นที่ที่มีความแตกต่างกันด้วยเช่นกันเช่นบางคนที่มาจากบังคลาเทศก็จะใช้ภาษาที่รูปแบบ มีความแตกต่างออกไป
ตอนนี้เราดู
แล้วรวมทั้งมัน ในในกลุ่มนี้เนี่ยมี เด็ก ซึ่งติดน่าจะติดมากับผู้ปกครองหรือญาติ นะครับ
ตอนนี้เราดูแลเขา
คือตอนนี้เราก็อันดับแรกคือเรา กำลังให้แพทย์เนี่ยเข้าไป ทำการ ตรวจ รักษาหรือตรวจ สุขภาพของตัว